สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านครับคลิปนี้ครับก็จะพาแฟนหมัดมวยครับมาดูน้ำหนักเนื้อตัวครับรายการมวยไทย7สีนะครับที่จะทำการแข่งขันกันในวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม 2567 จากสนามมวยช่อง7สีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปดูน้ำหนักเนื้อตัวครับรายการมวยไทย7สีที่จะทำการแข่งขันกันในวันนี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยก 24 นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากถอนโอนไวนะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากะอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่10 บาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้ที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับถ้าต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก24เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ @pk24 นะครับ มาดูกันที่คู่ที่1นะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 23 ในสายดีครับสิทธิ์รักปอไผ่แดงครับพบกับนิวปกรณ์สอโชคมีชัยในพิกัด 112 ปอนด์นะครับมุมแดงครับเป็นสิทธิ์รักปอไผ่แดงครับนักชกวัย 18 ปีจากจังหวัดแพร่นะครับเจ้าสิทธิ์รักตัวนี้ก็เป็นมวยอาวุธหนักแรงนะเป็นตัวแทนจากภาคเหนือนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเปิดเกมครับประเภทเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาหมัดหนักศอกแรงกล้าแลกกล้าบวกนะครับเป็นมวยบู๊เป็นมวยเปิดเกมนะครับแต่ว่ารูปร่างนี่จะเล็กกว่านะครับความเป็นมวยนี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับไฟล่าสุดก็ไปแพ้นะครับให้กับทางด้านของ ยอดนาทีมาเมื่อเช้าครับขึ้นเหยียบตาชั่งได้112 ปอนด์ตามพิกัดนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็53 กิโลกรัมนะครับสำหรับทางด้านของเจ้าสิทธิ์รักนะครับ ส่วนคู่ชกครับมุมน้ำเงินครับเป็นนิวปกรณ์สอโชคมีชัยครับหรือว่าเจ้านิวปกรณ์มรวมใจเพื่อนครับนักชกวัย 17 ปีจากจังหวัดนราธิวาสนะครับนิวปกรณ์ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับเป็นมวยสูงยาวครับประเภทจังหวะ2นะตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวาเตะตั้งขวางคานะในมีขวางหน้าปลายหน้าหมัดศอกแรงครับอาวุธหลากหลายนะครับดีกรีแชมป์มวยไทยรากหญ้าภาคใต้เลยนะครับสำหรับทางด้านของเจ้านิวปกรณ์นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับเมื่อเช้าครับขึ้นเหยียบตาชั่งได้112 ปอนด์ตามพิกัดนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ 53-54 กิโลกรัมนะครับปล่อยๆก็เท่ากันนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ประเภทอาวุธหนักแรงนี่อยู่ที่มุมแดงครับทางด้านของสิทธิ์ลักษณ์นะครับประเภทจังหวะฝีมือรูปร่างสูงยาวตั้งรับจับทางกระดูกมวยดีเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ทางด้านของเจ้านิวปกรณ์นะครับคู่นี้นี่ใครแพ้ตกรอบทันทีนะครับเปิดมวยรอบปูนเสือครั้งที่23ในสายดีนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมยังชอบไปที่นิวปกรณ์สอโชคมีชัยครับดูว่าชื่อมวยชั้นมวยกระดูกมวยการผ่านมวยนี่จะดูดีกว่านะครับรูปร่างช่วงชกก็ดูได้เปรียบนะครับ ทรงมวยทางมวยก็ดูได้เปรียบนะจังหวะฝีมือต้นๆนี่ดูดีกว่านะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่สโชคมีชัยด้วยนะครับค่ายใหญ่ค่ายดังนะครับดูว่ามาตรฐานความเชื่อถือเนี่ยจะดูดีกว่านะครับเจ้าสิทธิ์ลักษณ์นี่ดูว่าไฟแรกในความเป็นมวยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับวันนี้มาเจอของแข็งอย่างทางด้านของเจ้านิวปกรณ์เนี่ยดูว่าผ่านยากมากนะครับดูได้เปรียบหลายอย่างเลยนะสำหรับเจ้านิวปกรณ์ในวันนี้นะครับชอบนิวปกรณ์มรวมใจเพื่อนนะครับวันนี้จะเอาชนะสิทธิ์รักปอไผ่แดงไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบไปที่นิวปกรณ์สอโชคมีชัยนะครับ คู่ที่2ของรายการครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 23 ในสายดีครับเป็กปตททองทวีครับพบกับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยในพิกัด 112 ปอนด์นะครับคู่นี้ใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายทันทีนะครับมุมแดงครับเป็นเป็กปตททองทวีครับนักชกวัย 19 ปีจากจังหวัดยโสธรนะครับเจ้าเป็กตัวนี้ก็ประเภทมวยเข่านะครับประเภทในเหนียวนะมวยซ้ายครับเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั๊มรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยเพชรสมนึกนะครับเมื่อเช้าครับคุณเหยียบตาชั่งได้ 112 ปอนด์ตามพิกัดนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ 55 กิโลกรัมนะครับสำหรับทางของเจ้าเป็กนะครับส่วนคู่ชกครับมุมน้ำเงินครับเป็นยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยครับนักชกวัย 15 ปีจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับยอดนาทีตัวนี้ก็ประเภทอาวุธครบเครื่องนะเป็นมวยขวานะครับประเภทเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับเตะหนักเตะแน่นนะครับอาวุธหนักแรงนะครับเข่าในปั๊มรัดมัดตีครับประเภทฝีมือได้เข่าได้นะครับอาวุธหลากหลายเลยนะสำหรับทางของเจ้ายอดนาทีนะครับเมื่อเช้าครับขึ้นเหยียบตาชั่งได้ 112 ปอนด์ตามพิกัดนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ 52-53 กิโลกรัมนะครับปล่อยๆน้อยกว่า 2 กิโลเลยนะสำหรับทางของยอดนาทีนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ซ้ายกับขวานะสดบทเก๋าครับสดนี่อยู่ที่ยอดนาทีนะครับเก๋ากระดูกดีเขาในเหนียวเนี่ยก็ต้องที่ทางด้านของเจ้าเป็กนะครับใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายทันทีนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่เป็กบททองทวีครับดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยดูดีกว่านะครับฝีมือต้นๆนะครับเบียดไปเบียดมาช่วงต้นๆเนี่ยอาจจะสูสีนะครับแต่ว่าพอเบียดเข้าไปปลายๆนะครับโดยเฉพาะเข่าในนี่ผมดูว่าฐานะของเจ้าเป็กนะครับการในระยะท้ายๆนะครับลูกทรหดลูกแข็งแรงนี่จะดูดีกว่านะครับชื่อมวยการผ่านมวยในเวทีเมืองกรุงนี่ดีกว่าเยอะเลยนะสำหรับฐานะของเจ้าเป็กนะครับชอบไปที่เป็กปตททองทวีครับท้ายๆแข็งแกร่งกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบไปที่เป็กปตททองทวีนะครับ คู่ที่3ครับเป็นคู่รองของรายการครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับพบกับเพชรแสนสุขโชติบางแสนในพิกัด 123 ปอนด์นะครับเบียดปล่อยๆเลยนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับนักชกวัย 22 ปีจากจังหวัดลำพูนนะครับปะปากยอผู้ทรงพลังนะครับก็อยู่ในทีมงานคนจัดนะสลับทางของเจ้าเพชรมงคลนะครับประเภทอาวุธครบเครื่องนะครับมวยขวาครับเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกแรงเข่าในเหนียวกล้าแลกกล้าบวกครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเป็นมวยในรายการนะสลับทางของเพชรมงคลนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับเมื่อเช้าครับเพื่อนเหยียบตาชั่งได้ 123 ปอนด์ตามพิกัดเลยนะครับน้ำหนักไปปล่อยก็ 59 กิโลกรัมนะครับสำหรับเจ้าเพชรมงคลนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรแสนสุขโชติบางแสนครับหรือว่าเจ้าต้นกล้าเสือเก้ามวยไทยครับวันนี้ก็มาเข้าเวรแทนนะครับทางด้านของเจ้ามังกรบูมเด็กเซียนที่ได้แจ้งถอนออกไปนะครับ เพชรแสนสุขตัวนี้ก็ประเภทอาวุธครบเครื่องมวยขวานะเป็นมวยฝีมือครับประเภทเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางอาวุธหลากหลายเลยนะครับหมัดสวนศอกสวนนี่ถือว่ารุนแรงมากนะครับฟอร์มหลังนี่ถือว่าสดมากนะครับสภาพร่างกายดีมากนะสำหรับทางด้านของเจ้าเพชรแสนสุขนะครับวันนี้ก็เป็นมวยที่มาเข้าเวรแทนนะครับคู่นี้ก็เดิมทีนี่จะมีรายการชกกันที่จังหวัดพะเยานะครับ วันนั้นนี่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักนะครับไม่ลงตัวก็เลยต้องแจ้งถอนออกไปนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับชกกันเบียดไปบ่อยเลยครับ123 ปอนด์เท่ากันนะครับเมื่อเช้านะครับขึ้นเหยียบตาชั่งได้123 ปอนด์ตามพิกัดนะสำหรับทางของเพชรแสนสุขนะครับน้ำหนักไปปล่อยก็59 กิโลกรัมนะครับไปปล่อยก็เท่ากันเลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็สดบทเก่านะสดนี่อยู่ที่ทางด้านของเพชรแสนสุขครับช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มสดฟอร์มแรงมากนะครับประเภทฝีมืออาวุธจัดจ้านรวดเร็วหลากหลายนะครับในขณะที่เพชรมงคลนี่ก็จอมเก๋าเลยนะครับชกที่ช่องเจ็ดสีเนี่ยเหมือนชกในบ้านในถิ่นนะครับในทีมงานของเซียนเอกปัตตานีนะครับช่วงหลังนี่ก็ถือว่าสภาพร่างกายยังไม่เท่าไหร่นะสำหรับทางด้านของเจ้าเพชรมงคลนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวในผมชอบไปที่เพชรแสนสุขโชติบางแสนครับดูว่าช่วงหลังนี่สภาพร่างกายดูดีกว่านะครับเป็นมวยที่มาเข้าเวรแทนก็จริงนะแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยถือฟอร์มสดมากนะครับเบียดไปเบียดมานะครับต้นๆในฝีมือดูได้เปรียบด้วยนะครับทีต่อทีแลกกันไปแลกกันมาเนี่ยดูว่าแต่ของเจ้าเพชรแสนสุขเนี่ยเขาจะเร็วกว่า เพชรมงคลนี่ดูว่าเครื่องร้อนช้าไปหน่อยนะครับต้องลุ้นท้ายๆต้องลุ้นเกมยาวๆนะครับดูว่าต้นๆนี่ดูช้ากว่านะสำหรับทางของเพชรมงคลนะครับชอบเพชรแสนสุขโชติบางแสนครับไวกว่ากิ๊กหนึ่งนะครับจังหวะฝีมือจัดจ้านกว่าครับต้นๆนี่ไปก่อนแน่นอนนะครับในทีมงานโชติบางแสนนะครับหน้าเสือไม่ได้เป็นรองนะครับเบียดไปเบียดมาครับวันนี้จะเฉือนเอาชนะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มไปได้นะครับเบียดไปปล่อยเลยนะครับออกชอบไปที่เพชรแสนสุขโชติบางแสนก่อนนะครับ คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยครับพบกับเมฆพาลันชัยในพิกัด125 ปอนด์นะครับมุมแดงครับเป็นก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยครับหรือว่าเจ้าก้องภพวอสุขสันต์ครับนักชกวัย18 ปีจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก้องภพตัวนี้ก็เป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวครับวันนี้มารูปร่างนี้ได้ลอยกว่าเลยนะครับประเภทเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะหมัดสวนศอกสวนแรงเข่าในแข็งแกร่งครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงเลยนะครับสำหรับทางเจ้าก้องภพนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับเมื่อเช้าครับขึ้นเหยียบตาชั่งได้125 ปอนด์ตามพิกัดนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ 60-61 กิโลกรัมนะครับสำหรับทางของก้องภพนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นรุ่นพี่ครับเจ้าเมฆพลันชัยครับหรือว่าเจ้าเมฆชูทางด่วนครับ20 ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับเมฆตัวนี้ก็ประเภทฝีมือมวยซ้ายนะประเภทตั้งรับจับทางครับเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายอาวุธจัดจ้านรวดเร็วเก๋าเกมนะครับซ้อมอยู่ที่ทีมงานพลันชัยนะครับหน้าเสือดีมากนะครับหายไปนานนะสำหรับทางของเจ้าเมฆนะครับ เมื่อเช้าครับขึ้นเหยียบตาชั่งได้ 125.2 ครับทำการลดน้ำหนักไป 0.2 นะครับสำหรับทางของเจ้าเมฆพลันชัยนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ซ้ายกับขวาครับสดบทเก๋าเลยนะครับประเภทฝีมือมวยซ้ายนะครับตั้งรับจับทางเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายอาวุธหนักอาวุธคมหลักเหลี่ยมสมองมวยกระดูกดีเนี่ยก็ต้องที่ทางของเจ้าเมฆนะครับประเภทมวยขวาอาวุธครบเครื่องเตะต่อยแรงเขาในแข็งแกร่งได้หนุ่มได้สดเนี่ยก็ต้องที่หน้าของกองภพนะครับดีกันคนละแบบเลยครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับรูปร่างช่วงชกนี่อยู่ที่ฐานะของเจ้ากองภพนะจะได้สูงได้ลอยกว่านะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวเนี่ยผมออกรองนะออกรองไปที่ก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกครับดูว่าช่วงหลังนี่สภาพร่างกายดูดีกว่านะครับมีรายการชกอยู่เป็นประจำนะครับที่ต่อที่เบียดไปเบียดมานะครับถ้าไม่พลาดโดนศอกของเจ้าเมฆนะครับนับน็อกหรือว่าแตกไปก่อนนะครับชื่อว่ายืดเยื้อกันไปเกมยาวๆเนี่ยผมดูว่าสภาพร่างกายนะครับความสดของเจ้าก้องภพเนี่ยท้ายๆนะมองว่าน่าจะเบียดเอาชนะได้นะครับเจ้าเมฆนี่ถือว่าหยุดไปนานนะครับแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยนะครับโดนแพ้น็อกมา2ไฟต์ติดอะนะครับสำหรับเจ้าเมฆนะวันนี้หยุดไปนานนะครับดูว่าสภาพร่างกายนะครับไปมีปัญหาแน่นอนนะครับก็ออกรองนะครับไปที่ก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกครับสภาพร่างกายสดกว่านะครับมีลูกตือมีลูกขยันดีครับวันนี้จะเอาชนะทางของเจ้าเมฆพลันชัยไปได้ในยกท้ายๆนะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกรองไปที่ก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกนะครับ และนี่ก็เป็นน้ำหนักเนื้อตัวครับรายการมวยไทย7สีนะครับที่จะทำการแข่งขันกันในวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม 2567 จากสนามมวยช่อง 7 สีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนบอลมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ